สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts ในคลิปนี้บีจะพาทุกคนมาถัก เป็นพื้นฐานเลย จะมาสอนการถักพื้นฐานแบบโค้ดที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คือโค้ด X โค้ด F โค้ด T ก็คือพวกนี้ค่ะเราจะเห็นบ่อยมาก และในคลิป ตัวนี้บีใช้เป็นไหมบ้านน้องฟลุก เป็นไหมมิกนะคะ เทียบเท่าก็จะประมาณ4พายเนาะไหมตัวนี้จะให้ความเงาแล้วก็เวลาถักจะอยู่ทรง บีจะแยกเป็น3สีเวลาเราสอนถักไปเราจะได้เข้าใจง่ายนะคะ เข็มที่ใช้เป็นเบอร์ 4/0 หรือ 2.5 มิล เข็มตัวนี้สามารถซื้อได้ที่บ้านครูปริม ส่วน ไหม หาซื้อได้ที่ร้านบ้านน้องฟุกหรือว่า ตุ๊กตาถักบ้านคิตตี้ เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วย พวกอุปกรณ์บีจะแปะลิงก์ไว้ให้เสมอนะคะ สามารถกดคลิกเข้าไปดู แล้วก็ตามลิงก์ไปได้เลย ตัวแรกนะคะจะเป็นการถักแบบโค้ด X โค้ด X บีจะแยกสีให้เราดูออกง่ายก็คือจะใช้สีฟ้า โค้ด T ตัวนี้จะเป็นสีชมพู แล้วก็โค้ด F ในคลิปนี้ขอเป็น3แบบก่อนที่เราได้ใช้บ่อยที่สุดและเห็นบ่อยที่สุด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว X ก่อนเลย ตัวแรกเลยที่เราจะถักตรงนี้จะเป็นโค้ด X โค้ดแรก ที่เราจะเห็นบ่อยๆนะคะ ตามสัญลักษณ์เลย เราก็จะเห็นเป็นตัว X เนาะ มีตัว X มี คอ ทอ S C และแบบเต็มนะคะ Single Crochet นะคะ พวกนี้เราจะเห็นกันบ่อยมาก ซึ่งเดี๋ยว ในตัวแรกเลยบีจะมาสอนวิธีการถักและใช้บ่อยในงานตุ๊กตา เพราะมันจะให้ความละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วก็ เขาเรียกว่าช่องไฟหรือว่าหลักนะคะ มันจะชิดกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ครั้งก่อนเราถักโซ่ไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ เรามาเริ่มที่วิธีการถัก X กัน เราจะเห็นแต่ละช่อง ในหนึ่งช่องเนี่ยค่ะ วิธีการถัก X เราก็จะจิ้มลงไปในช่องเกี่ยวไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา พัน แล้วก็ ดึง จิ้ม ช่องถัดไปเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็พันแล้วก็ดึงออกมาให้หมด จิ้มเกี่ยวขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกมาให้หมด จิ้ม เกี่ยว ลองเพิ่มความไวเข้าไปนิดนึงนะคะ จิ้ม เกี่ยวดึง จิ้มเกี่ยว ดึง จิ้มเกี่ยวออกมา ดึง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ได้แล้วถ้าเวลาเราขึ้นชิ้นงานแบบแถวแบบนี้นะคะ พลิกชิ้นงานขึ้นโซ่1ครั้ง แล้วลองถัก X ไปอีก1แถว อันนี้คือวิธีการถัก X นะคะต่อยอดจากการถักโซ่ได้ เราถักโซ่จับเข็มได้แล้วเราสามารถมาถักลาย X กันได้เลย ทีนี้ลาย X ของเราก็ เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ โค้ด T หรือว่าวิธีการถัก T กัน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิธีการถัก T นะคะ วิธีการถักตัว T ของเรา เราจะเห็นโค้ดทั่วไปนะคะเขาจะเขียนเป็นตัว T มีตัว T 1/2 ค 1 ค ตัวย่อ จะเห็น H D C และ half double crochet นะคะ เราจะเห็นคำพวกนี้บ่อยมาก ตัวนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว T หรือว่า ถ้าเป็นงานเสื้อผ้าบางทีเขาก็จะใช้เป็น 1/2 พอ 1 คอ ถ้าจะเป็นแพทต่างประเทศอาจจะเป็น HDC หรือว่าเขาเขียนเป็นตัวเต็มก็จะเป็น half double crochet นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักกัน ในส่วนของวิธีการถักนะคะ ก่อนอื่น B ขึ้นไว้แล้วบางส่วนเนาะ ถ้าจะขึ้นใหม่ต้องขึ้นโซ่2ครั้งพลิกชิ้นงาน วิธีการถักทีให้พัน1ครั้ง แล้วจิ้มลงไปในช่อง เกี่ยวไหมขึ้นมา เห็นห่วงอยู่บนโครเชต์จะมีอยู่3ห่วงนะคะ เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะพันแล้วก็ ดึงออกมาให้หมด แบบนี้ ไปกันช้าๆนะคะ พัน จิ้มลงไปในรู เกี่ยวไหมขึ้นมา พันแล้วก็ รวบออกมาให้หมด พัน จิ้มลงไป ดึงไหมขึ้นมา รวบให้หมด พัน จิ้มลงไป ดึงขึ้นมา รวบออกมาให้หมด ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนคล่อง ทำจน เข้าที่นะคะ เวลาดึงเนาะ พันแบบนี้แล้วก็จิ้มลงไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้เขาพอดี พอดีกับแถวของเขาก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบดึงเยอะเกินไป มันจะเกิดการย่นหรือว่า มันจะเกิดเป็นคลื่น มันไม่เท่ากันเนาะ ดึงแค่พอประมาณ แล้วก็รวบ ส่วนห่วงตัวนี้ค่ะ ห่วงที่อยู่กับ เข็ม ตัวนี้ก็ไม่ต้องแบบไปให้มันใหญ่เกินไป ให้มันพอดีกับเข็มของเราก็พอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเกรงมือด้านที่ปล่อยไหม หรือว่าด้านที่จับเข็มมาก พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ถ้าเราดึงโดยใช้ ด้านนี้เยอะเกินไปนะคะด้านที่จับไหม มันจะทำให้เราเกี่ยวไหมแล้วดึงออกมายากก็คืองานมันจะแน่น แน่นเกินไปนะคะ พันจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้ถ้าเราจะขึ้นแถวต่อไป ก็ขึ้นโซ่2ครั้ง แล้วพลิกชิ้นงานพันแล้วก็จิ้มจิ้มลงคือรูแรกที่ใกล้กับโซ่เราเลย นะคะจิ้มลงไปแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็รวบ ทีนี้ตัวโค้ด T ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูโค้ด F กันต่อนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นโค้ดของโค้ด F ซึ่งเราก็เห็นกันบ่อยมากเหมือนกันตัวนี้เนาะในการถักเสื้อหรือว่าถัก อะไรที่แบบใช้ความโปร่งนิดนึง ตัวนี้เลย เราจะได้ความสูงด้วยนะคะ F กับ T จะต่างกันนะ ความสูงของช่องเขาจะห่างกันด้วย โค้ด T ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ ตัว T เราจะเห็น เป็นตัวอันนี้โค้ด F นะคะเราจะเห็นบ่อยมากก็คือเขียนเป็นตัว F พอ 1 คอ ตัว D C ตัวนี้ก็จะเห็นในโค้ดของต่างประเทศเนาะแล้วก็เป็น แบบเขียนเลย D double crochet นะคะ พวกนี้จะต่างกันนะคะก็คือ เดี๋ยวมาดูความต่างในวิธีการถักกัน วิธีการถัก เดี๋ยวบีจะเริ่ม ในการขึ้นโซ่ก่อน2โซ่แล้วก็พลิกชิ้นงาน วิธีการถัก F ให้พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไป ดึงขึ้นมา เห็น3ห่วงอยู่บนโครเชต์คล้ายๆตัว T เมื่อกี้เลยนะคะแต่ทีนี้เราจะพันหัวเข็มแล้วเราจะปลดออกไป2อันก็คือ2ห่วงแรก โผล่ออกมาตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ ปล่อย แบบนี้ซึ่งเวลาบีสอนในคลิปบีจะบอกพัน จิ้มเกี่ยวขึ้นมา ปล่อย2และปล่อย2แบบนี้บีจะ ชอบใช้คำแบบนี้ในคลิปนะคะก็คือเป็นวิธีการถัก F หาพัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปล่อย2ปล่อย2พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปล่อย2ปล่อย2พันจิ้มเกี่ยวปล่อย2ปล่อย2ทำให้ครบแถวนะคะ เผื่อใครดูไม่ทันเนาะ พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ปล่อย2ปล่อย2ครบเรียบร้อย ทีนี้เราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ3แบบเนาะ มีลาย X X คอทอ Single Crochet หรือว่า SC ตัวนี้จะเป็นลาย X ลายพื้นฐานที่เราใช้กัน บ่อย ซึ่งคลิป B ใช้ลายนี้ เกือบทั้งคลิปนะคะแล้วก็ทุกๆคลิปด้วย ต่อไปลาย T ตัวนี้จะเป็นแบบ T T หรือว่า 1/2 พอ 1 คอ half double crochet หรือ HDC ที่เราเห็นกันนะคะจะอยู่ใน หลายๆชิ้นงานส่วนใหญ่จะเป็นงานเสื้องานกระเป๋า หรือถุงแก้วเราก็จะใช้กันนะคะถุงแก้วเราจะใช้อยู่2แบบด้วย อีกอันจะเป็นลาย F ลาย F พอ1คอ double crochet หรือ DC นะคะ ตัวนี้ เขาจะยกสูงเขาจะมีความสูงกว่าตัว T เล็กน้อยเนาะมันจะเป็นการพันและการปล่อยที่ต่างกัน ได้มา3แบบ3แบบนี้จะใช้ในช่องของบีเยอะมากนะคะ เสร็จแล้ว มาก่อนจบคลิปมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะมาแชร์กันได้ว่าคลิปเป็นยังไงบ้างนะคะเหมือนจับมือทำหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะสามารถมาบอกได้อยากให้สอนแบบไหนยังไง บอกบีมาได้เลย และก่อนจบกันไป ฝากนะคะช่องทางการติดตามผลงานสามารถติดตามผลงานของบีได้ที่ Facebook Fanpage IG และช่อง YouTube เสิร์ชชื่อเข้าไปได้เลยนะคะ Bee Gartoon Handicraft ตัวคำว่าการ์ตูน B ใช้เป็นตัว G นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ